หลุดความลับต่อ ธนภพอยากเล่นละครกับนางเอกคนนี้สักครั้งในชีวิต เป็นนักร้องนักแสดงและนายแบบชาวไทย มีผลงานเป็นที่รู้จักจากซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นสำหรับต่อ ธนภพ ลีรัตน์ขจร โดยเหตุผลงานละครเรื่องล่าสุดของหนุ่มต่อนั้น คือเรื่องใต้หล้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ประกบคู่เพลงขวัญ นัตยา บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ในตอนจบสามารถคว้าเรตติ้งไปได้สูงที่ สี่จุดสี่ เลยทีเดียว และเห็นว่าหนุ่มต่อนั้นเล่นละครมาหลายเรื่องประกบคู่กับนางเอกก็หลายคน แต่มีนางเอกหนึ่งคนที่หนุ่มต่อนั้นอยากเล่นละครกับเธอสักครั้งนั่นคือใบเฟิร์น พิมพ์ชนก เอาเป็นว่าหากผู้จัดท่านไหนที่สนใจอย่าลืมจัดละครให้คู่นี้สักเรื่องรับรองว่าปังแน่นอน